ท่านผู้ชมครับ ความเป็นพ่อเป็นแม่ของทุกท่านเนี่ยนะฮะมันก็อย่างที่ว่าก็อยากจะให้ลูกของเรานี่รุ่งเรือง
อืม
นะฮะ แล้วก็อยากจะ มาหาทางหาช่องทางอะไรที่แบบว่า จุดพัฒนาของลูกของเราจุดแข็งจุดอ่อนอะไรพวกนี้สำคัญ
อืม
นะครับ ถ้า บางทีก็นึกถึงนะอย่างเด็กสระแก้วนี่นะฮะตอนนี้ตอนนี้จังหวัดสระแก้วนี่เสียชื่อไปแล้วนะฮะ แก๊งแก๊งเด็กสระแก้วนี่นะฮะ
ทั่วโลกคงงง
โอ้โห
อ่ะ
คนที่เป็นพ่อคุณแม่นี่ก็คงจะปวดหัวปวด ช้ำใจนะ คือไม่รู้จะทำยังไง นะครับ
แต่ญาติพี่น้องประกบแกคงช้ำใจมากกว่านะ
โอ้ยโอ้
อ่ะ
ย
อืม
ไอ้นั่นยิ่งยิ่งยิ่งสุดเศร้าเลยนะฮะ
อืมเขาเห็นอย่างเงี้ยไม่ไหว
ยิ่งสุดเศร้านะฮะแล้วแล้ว
นี่ถ้าไปทั่วโลกนี่แย่เลยนะมันไปอยู่แล้วล่ะ
โอ้ น่าจะไปนะแล้วก็แล้วก็
ไปอยู่แล้วโอ้โหเขาคงคิดว่าอะไรกันเนี่ย
เด็กขนาดนี้
แต่นั้นทำให้คนท่องคนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเขากลัวเลยนะ
เออผมก็กลัว
เสียชื่อเลยนะ
คนไทยยังกลัวไม่ต้องต่างชาตินะ
เออ
ต่อไปที่ผมไปแถวสระแก้วนี่เอาแล้วเว้ย ต้องต้องไปแบบว่ามีสักสองสามคนแล้วเนี่ยไปเดี่ยวๆเนี่ยอย่างที่ชอบฉายเดี่ยวเนี่ยนะฮะ
อืม
ต้องระวังแล้วนะฮะ
เออ
นั่นก็เด็กที่เรารู้สึกว่าต้องอันตรายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะหาทาง ที่อยากจะ สนับสนุนลูกไปให้ถูกทางนะฮะ
อืมอืม
วันนี้จะขอเสนอ แหมคุณพ่อคุณแม่คงจะดีใจมากนะครับถ้า ลูกของท่านมีลายมือทำนองนี้นะฮะ เป็นลูกค้าคุณพ่อคุณแม่ได้มาดูลายมือกับพี่พัชนีแล้วก็พอดีอุ้มลูกมาด้วย ถึงขั้นอุ้มลูกเลยนะฮะเพราะน่าจะตัวเด็กน้อยอยู่นะฮะ
เดินได้เดินได้ปาเดินได้
อายุตอนนี้ หนึ่งแค่หนึ่งขวบครึ่งนะฮะหนึ่งขวบครึ่งนี่นะฮะดูได้แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่สำคัญ ผมพามาคุณพ่อคุณแม่ดู พี่พัชนีใจดีฮะ ดูคุณลูกให้ฟรีๆเลย
อืม
นะฮะ
เขาถามว่าลูกหนูเป็นยังไง
อืม
เด็กคนนี้ต้องการเป็นอะไรกดปุ่มเอาตามใจชอบ
คุณเป็นอะไรก็ได้นะทาง
ทุกอย่าง
มาได้ไปทางไหนก็เรียกว่ารุ่งเรือง
ได้หมดจะเอาอะไรอ่ะเป็นนักการเมืองก็ได้
อ๋อ
จะเอาอะไรอ่ะเรียนทางไหนอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นหมอก็ระดับผอ. สูงขึ้นไปอีก
ไอ้พอตอนโตนี่มือมันก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนเดิมเหรอ
เหมือนกันแต่มันขยายใหญ่ขึ้นมาเท่านั้นเอง
อ๋อ
เส้นไม่เคยหายไปไหนลายมือไม่เคยเปลี่ยน
มันอืม
ลายมือขาดด้านซ้าย
โอ้โห
เป็นคนมีความรับผิดชอบครอบครัวสูง
อืม
ลายมือขาดด้านขวา
อันนี้ทั้งสองข้างเลย
ลายมือขาดด้านขวาเป็นคนมีความรับผิดชอบงานสูง
นี่ฮะ โอ้โห
ลายมือขาดทั้งสองข้างเป็นคนคิดอะไรคิดไม่เหมือนชาวบ้านคิดไปในอนาคต
อ๋อ
คิดชนิดที่คนอื่นไม่คิดแต่ไม่ได้คิดแบบเด็กสระแก้วนั้นไม่ใช่เขาคิดสร้างสรรค์
อ๋อ อื
นะคะฉลาดนะคะ
ม อืม
แล้วก็เนิน เห็นไหมฮะ เนินก็หมายถึงวัดตั้งแต่ข้อนิ้วมาหาเส้นชีวิต
ครับ
ขนาดเด็กอายุแค่นี้ยังเนินกว้างนะวัดความฟ้างเป็นมิลลิเมตร
อืม
เนินเสาร์ฟ้างฉลาดเนินอาทิตย์ฟ้างอำนาจบารมีเนินพุธ
อืม
ก็ถือว่าฟ้างนะนี่เด็กขวบครึ่ง
ครับ
นะคะก็ถือว่าบารมีเต็ม
โอ้โห
มีเครื่องหมาย การค้า
นี่ฮะ หอการค้าด้วยเออ
หัวการค้า นะคะมีเส้นแหลมเป็นปลายเข็ม
ครับโอ้โห
มีโคนเส้นใจที่แตกหางสอน
อือหือ
มีความคิดริเริ่มทั้งสองมือ
ไอ้ยา
นะ ทั้งสองมือ
ครับ
แล้ว victory เกิดขึ้นตั้งแต่โคนมือขึ้นไปเลย
อืม อืม
นะคะแล้วก็เส้นเสามีหลายเส้นงานเขาเกี่ยวการติดต่อ
อืม
connection ได้หมดมือขวาทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน
อืม
เสาร์กับอาทิตย์ขึ้นคู่กันตลอดขึ้นมาตั้งแต่โอ้โหอายุตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่กี่ขวบเนี่ยก็ขึ้นแล้วประมาณไม่ถึงสิบขวบก็ขึ้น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 ไปจนถึงตลอดชีวิตพออายุ
อืม ครับ อืม
ห้าสิบกลับมาก็ขึ้นต่ออีกเด็กคนนี้ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีเมืองไทยเมืองไทยเจริญรุ่งเรืองมาก
เออนี่เหรอฮะ
อ่ะแต่เขาคงไม่มาเป็นเพราะอะไรเพราะคุณแม่เขาคุณตาเขาก็รวยมากอยู่แล้ว
อ๋อ อ้าว เอายิ่งยิ่งต้องเป็นดิ
อ่ะนะคะ
เออหมายถึงว่าเพราะว่า
เดี๋ยวฟังนะคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เขาก็รวยมากอยู่แล้ว
ครับ
คุณตาก็มีที่เยอะแยะแต่คุณพ่อยิ่งรวยมากเป็นคนจีน
ครับ เออ
อยู่ต่างประเทศจีนซื้อที่จนจำที่ไม่ได้
เออ
แล้วก็มีลูกชายเพียงคนเดียวนอกนั้นเป็นผู้หญิงหมด
อืม สำหรับวันนี้นะฮะ
เวลาหมดแล้วนะคะนะคะเดี๋ยว
ครับ
ติดตามคลิปไปเรื่อยๆจะมีลายมือแปลกๆเข้ามานะคะ
ครับ ครับ
นะคะ เราก็พยายามเฟ้นที่จะหาลายมือนะคะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ